สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเบลธีรกรในช่อง YouTube เบลบิลเลียนนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ชมกันนะครับ เป็นเวฟ 125R หน้าแหลมนะครับสเต็ปเครื่อง 67 ชัก 5 นะครับ 2 วาล์วนะครับคันนี้ เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวราคาจะแจ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ มาไล่ดูรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับ ชุดสีนะครับสภาพเงาเงาช่ำๆอยู่นะครับชุดสี มาดูชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้าเป็นล้อดำของแฮมเมอร์นะครับติดมากับรถเลยนะครับคันนี้แล้วก็จานเป็นจาน เวฟ125มิลลิงนะครับปั๊มเป็นปั๊มนิชินเมาส์นะครับ สายมากับรถน่าจะเป็นสายเอิญนะครับ กระบอกโช้คทำ 42K นะครับ ส่วนท่อเป็นท่อของเฮงสุพรรณนะครับ ท่อของเฮงสุพรรณ เบาะเป็นของ กิจเซตซิ่งนะครับ โช้คนะครับเป็นโช้คแก๊สซีแท้นะครับ320นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ฝาดุมทำสีสะท้อนแสงนะครับ ส่วนพักเท้าเป็นพักเท้าเจาะมิลลิ่งนะครับ คันนี้รายละเอียดไม่เยอะนะครับแต่ก็ราคาก็ไม่แรงนะครับคันนี้ ส่วน เรือนไม้นะครับเบิกใหม่เหมือนกันนะครับเรือนไม้ คันนี้สเต็ปเครื่องเป็นลูก67ชัก5 2วาล์วนะครับ คาบูเคเหลี่ยม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องแน่นๆนะครับคันนี้รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ ราคาผมเปิดอยู่ 28,500 บาทนะครับ เอกสารทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ราคานี้ยังสามารถต่อรองกันได้อีกนะครับ หากเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจสามารถทักมาสอบถามใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้าใหม่มาเกือบทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ พวกเวฟ125แต่งซิ่งนะครับ ผมขายราคาไม่แรงนะครับ ราคานี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองปั้นดูนะครับ ซื้อรถมาทำสเปคนี้สภาพนี้นะครับ 28,500 ไม่สามารถทำได้เลยนะครับ เฉพาะเครื่องก็ปาไปหลายบาทแล้วนะครับ คันนี้เครื่องยังแน่นๆอยู่นะครับ ราคานี้ยังสามารถต่อรองได้อีกนะครับ โอเคขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ